เงินเฟ้อแผ่วดันราคาทองคำพุ่งยืนเหนือ สองพันสี่ร้อย อีกครั้ง วันนี้ สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับ ราคาทองคำของไทยบวก สองร้อยห้าสิบ ครับ รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ทองคำแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาสหรัฐประกาศตัวเลข ดัชนีราคาผู้บริโภคครับ ปรากฏว่าอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมถึงถ้าเกิดเทียบรายเดือนติดลบด้วยครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้เพิ่มโอกาสในการที่เฟดจะลดดอกเบี้ย รวมถึงประธานเฟดก่อนหน้านี้ก็ส่งสัญญาณในการปรับลดดอกเบี้ยมาแล้วนะครับ ดังนั้นนักวิเคราะห์และก็ตลาดก็เลยคาดการณ์กันว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้เบ็ดเสร็จ สอง ครั้งเลยครับ เริ่มต้นจากเดือนกันยายน แล้วอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นเดือนธันวาคม จึงทำให้ราคาทองคำพุ่งอย่างแรงครับ โดย Gold Spot จาก สองพันสามร้อยแปดสิบ ก็ขึ้นไปทดสอบ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วจากนั้นก็ย่อตัวลงมา แต่ก็ยังยืนอยู่เหนือ สองพันสี่ร้อย ได้ครับ ส่งผลให้ทองคำของไทยเช้านี้ก็บวกตามไปด้วย แต่เงินบาทนั้นแข็งค่าขึ้นมาครับ อยู่แถวๆ สามสิบหก บาท สิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ทองคำของไทยก็เลยยังไปไม่ไกล จับตาดูแนวต้านให้ดีครับ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย แล้วก็จุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่เคยทำเอาไว้สำหรับทองคำแท่งของไทย สี่หมื่นสองพัน ถ้วนเป็นอย่างไร ขณะที่แนวรับก็คือ สี่หมื่นห้าร้อย แล้วก็ สี่หมื่น ถ้วน ขณะที่แนวรับของ Gold Spot นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อย เพื่อนๆล่ะครับ มองว่ารอบนี้มีโอกาสขนาดไหน ที่ทองคำตลาดโลกแล้วก็ของไทยจะทุบสถิติทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ได้ บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ